อดีตเราเป็นใคร ในอนาคตเราจะไปเป็นใคร ปัจจุบันเราเป็นใคร หากเข้าใจ จบเรื่องต้องทุกข์ใจ ใน อดีตทุกข์มาจากใครทำ ใน อนาคตใครจะทำให้เราทุกข์ ปัจจุบันเวทนาเป็นของใคร หากเข้าใจ ดับเย็นเป็นนิพพาน
ซ้ำอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยแป๊กร้องไห้แล้วใช้ได้แล้ว เดี๋ยวหลุยร้องแล้วหลุยก็ร้องไห้เองเลย
ได้เมื่อละความเพลิน ที่โยมยังไม่เห็นเพราะอะไรอ่ะเพราะโยมไปเพลินอยู่นี่ไงเพลินกับความจำเพลินกับความคิดเนื้อเรื่องเพลินกับเวทนาเพลินกับการรับรู้เห็นไหมโยม
ยังเพลินอยู่
มันถึงไม่เห็นถ้าโยมละความเพลินเราจะเห็นคิตตี้เก่งมากนะ
อืม
จองเลยไหมอัดเลยไหม
อัดแล้ว
โยมอัดเลย
อัดแล้ว
โยมอัดเลย ให้คนเดียวโยมอัดคนเดียวก็พอแล้ว
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
รอบเอง ร้องสองครั้งนะ
อ่ะฮะ
ใน อดีตเราเป็นใคร ในอนาคตเราจะไปเป็นใคร ปัจจุบัน เราเป็นใคร หากเข้าใจ จบเรื่องต้องทุกข์ใจ ใน อดีตทุกข์มาจากใครทำ ในอนาคตใครจะทำให้เราทุกข์ ปัจจุบันเวทนาเป็นของใคร หากเข้าใจ ดับเย็นเป็นนิพพาน ใน อดีตทุกข์มาจากใครทำ ในอนาคตใครจะทำให้เราทุกข์ ปัจจุบันเวทนาเป็นของใคร หากเข้าใจ ดับเย็นเป็นนิพพาน หากทำได้ไม่เพลิดเพลินเห็นนิพพาน
นะครับ
เก่งมากครับ
นี่
เก่งมาก
เป็นสรุปเรื่องธรรมะกับภาคปฏิบัติครบเลยนะโยมที่บอกว่าจะพึงเห็นนิพพานได้เมื่อละความเพลิน ทีนี้ท่อนแรกนะโยมนะที่ว่าในอดีตเราเป็นใคร ในอนาคตเราจะไปเป็นใคร ปัจจุบันเราเป็นใคร หากเข้าใจจบเรื่องต้องทุกข์ใจมันคือคำว่าจบกิจ ผู้ชายท่านตรัสว่าถ้าเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าในอดีต อนาคตปัจจุบันแล้วนะว่าไม่มีตัวตนถือว่าจบกิจ คำว่าจบกิจก็คือจบเรื่องของจะต้องไปก่อราคะโทสะโมหะกับใครใช่ไหมโยมคือทุกทั้งหมดเนี่ยมันก็มาจากไอ้โลภโกรธหลงสามตัวเนี่ยที่เราก็หลงมันมีมานะว่าเราถูกเขาผิดเรายิ่งใหญ่เขาต่ำต้อยถ้าขันธ์ห้ามันไม่ใช่ตัวตนแล้วแล้วมันจะไปก่อมานะแบบนี้ได้ยังไงอะใช่ไหมโยมหรือว่าขันธ์ห้าข้างนอกก็ไม่ใช่เขาขันธ์ห้าข้างในก็ไม่ใช่เราในอดีตอนาคตเนี่ยมันจะไปโกรธใครมันจะไปพยาบาทใครอะโยมคิดว่าสภาพจิตใจที่มันไม่มีไอ้ความโลภโกรธหลงเนี่ยมันจะเป็นยังไงลองคิดดูซิ มันก็คือความสุขที่เรียกว่านิพพานไงโยมแต่ที่ทุกวันเนี่ยโยมผ่านแล้วว่าโยมยังไม่ถึงตรงนั้นเพราะว่า เดี๋ยวมานะมันก็โผล่มาใช่ไหมเราอย่างงู้นเขาอย่างนี้เราถูกเขาผิดเขาไม่น่าว่าเราเอามาแล้วเนี่ยใช่ไหมโยมเดี๋ยวก็ไปที่ว่าไปอุปกิเลส16ตัวแล้วมันทำให้เศร้าหมองถ้ามันไล่16ตัวมันก็จบเรื่องโยมนึกไหมที่มันจบเรื่องอ่ะคือมันทุกวันมันไม่จบเพราะมันเอาเรื่องไงใช่ไหมโยมเคยได้ยินเอาเรื่องใครมาว่าใครวะ ว่าใครว่ามึงก็เอาเล่าว่ามึงก็แล้วไปนี่ก็ว่ากู ว่ามึงไม่เป็นไรว่ากูไม่ได้ก็โดน อันที่สองว่าโยมเวทนา เห็นไหมเวทนาเนี่ยพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้นะว่าการปฏิบัตินะโยมนะไม่ทอดทิ้งสัมปชัญญะ รอบรู้เวทนาทั้งปวงชื่อว่าจบเวท รอบรู้เวทนาทั้งปวงคือรอบรู้ทั้งเวทนาในอดีต ใครทำเราไม่มีถ้าโยมพอโยมหายว่าไม่มีเราจะต้องไปทะเลาะกับใครอ่ะ
โอเคนะ
คนอื่นเงียบก่อนนะ
ในอดีตเราเป็นใคร ในอนาคตเราจะไปเป็นใคร ปัจจุบันเราเป็นใคร หากเข้าใจ จบเรื่องต้องทุกข์ใจ ในอดีตทุกข์มาจากใครทำในอนาคตใครจะทำให้เราทุกข์ ปัจจุบัน เวทนาเป็นของใคร หากเข้าใจ ดับเย็นเห็นนิพพาน ในอดีตทุกข์มาจากใครทำในอนาคตใครจะทำให้เราทุกข์ ปัจจุบัน เวทนาเป็นของใคร หากเข้าใจ ดับเย็นเห็นนิพพาน หากจำได้ไม่เพ้อเพลินเห็นนิพพาน
ยอดสุดยอด ร้องเหมือนเพื่อชีวิตเลยเนี่ย
ว่ามันจะไปมาเอง อารมณ์มันจะมาเอง
เพื่อชีวิตเลยเออร้องเหมือนเพลงเพื่อชีวิตเลย
กำลังใจนะ
ไม่เป็นว่าด้วยกัน
อะไรนะคะ
เฮ้ย
หนึ
ไม่เคย
ไม่เป็น่ไรค่ะ
งสอง
สอง
ซ้ำมันแตกค่ะมัน
สาม
ใน
ก็แตกไม่สม
อดีต เราเป็นใคร ในอนาคต เราจะไปเป็นใคร ปัจจุบัน เราเป็นใคร หากเข้าใจ จบเรื่องต้องทุกข์ใจ ในอดีต ทุกข์มาจากใครทำ ในอนาคต ใครจะทำให้เราทุกข์ ปัจจุบัน เวทนาเป็นของใคร หากเข้าใจ ดับเย็นเห็นนิพพาน ในอดีต ทุกข์มาจากใครทำ ในอนาคต ใครจะทำให้เราทุกข์ ปัจจุบัน เวทนาเป็นของใคร หากทำได้ ไม่เพ้อเพลินเห็นนิพพาน
อืม
ว้าว เองแป๊บเดียวเอง เล่นไปเลยจะร้อง
เราจะไป ปัจจุบัน เราเป็นใคร หากเข้าใจ จบเรื่องต้องทุกข์ใจ ในอดีตทุกข์มาจากใครทำในอนาคตใครจะทำให้เราทุกข์ ปัจจุบัน เวทนาเป็นของใคร เข้าใจ ดับเย็นเป็นนิพพาน ในอดีตทุกข์มาจากใครทำ ในอนาคตใครจะทำให้เราทุกข์